ไม่ได้
คลิปนี้นะคะก็พระอาจารย์พลนะคะก็แจกของดีให้พวกเรานะคะ
ให้เขากำ กำแล้วอธิษฐานนาคีนาคามันจะค่อยๆคลายออก อ่าใช่
ตอนนี้ อ่า
ถ้าเกี่ยวกับการที่เราจะขอพรในการทำมาค้าขายจะติดต่อเจรจาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูเราก็อธิษฐานได้
เดี๋ยวป้า ป้าก็ ไปก่อนไปรับก่อนนะคะ
นาคีนาคาเหมือนกันนะพวกผีเข้าเจ้าทรงพวกเอ่อไม่สบายก็อธิษฐานได้
โอเค
อันนี้
คุณนาย
ขึ้นคอเลยนะรุ่นเปิดทรัพย์บารมี แต่ของลุงของลุงจะให้นี้ อันนี้เป็นพระที่อัญเชิญ
รับแล้วจ้ะเหลือแต่คนที่บ้านจ้ะ
จะไม่มีในท้องตลาด
อุ้ยอุ้ย
มวลสาร
โชคดีนะเนี่ย
จะมีพลังในตัว
แต่ว่าวันนี้รับทันรับทัน
เขาเรียกว่าพระสมเด็จสมเด็จนี่หมายถึงความสำเร็จ
แถวนี้อาจารย์น่าจะร้อน
นะหมายถึงความสำเร็จแล้วก็สมเด็จม้วนก็คือ
เรียกอ้อมมาด้วย
ขอให้ทุกอย่างที่เป็นปัญหาเนี่ย
มาคู่เลยอ้อมมาด้วย
ยางรถยางแตก
ม้วนเสือไปเลย
จิมมี่
นะเหมือนเราม้วนเสือเก็บให้เรียบอะไรประมาณนี้
ใจให้สนุก
นะเขาเรียกว่าสมเด็จม้วน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเขาจะเจาะรูนะคนสมัยก่อน อันนี้ ให้ทุกอย่างเหมือนม้วนเสือเลย ม้วนเสือนี่ม้วนไปในทางที่ดี สิ่งเลวร้ายให้ถูก
เร็วพี่เชิดมา
พับเก็บให้เรียบ
อืมค่ะ
ไปลูกพระจันทร์ให้เมตตาเข้าไปพี่อ้อล่ะ
อาจารย์ไปอันอันนี้กรอบไหม
อะไร ก็
พี่อ๋อม้วนเสือพี่อ๋อจับเรา
อืม
ง่ายเหมือนม้วนเสือเลย
อ้อเร็วอ้อ
อ๋อ วันนี้พระอาจารย์ได้ได้นั่งแลนด์โรเวอร์ ไม่กลัวโดน
ที่ลุงไปที่ลุงไปเขียนดินแปดสี่ศูนย์สอง
มาอ้อมมาแล้ว
น่าจะเอาอีกวันนี้
รถวัดหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ครับ รถผมครับรถทหารกองทัพบก
หลุดบัตร
กองทัพบก
เดบอกว่าเฮียเดไม่เอากลับนะครับเฮียเดจะขับ นั่งรถทัวร์กลับ
เดี๋ยวจอดไว้วัดดานพระอินทร์
เพราะว่าเพราะว่าได้ยินว่าแจกรถไม่ใช่เหรอช่วงนี้โปรโมชั่น
ใช่ครับ อาจารย์เขาจะเอาบีเอ็มครับคราวนี้อีกวัดนึงเขามีอาจารย์เยอะ
อ้าว
ใครวะเนี่ยอัดเสียงหรือเปล่าไม่อัดเสียงนะ
หมอลำเปลี่ยนชุดอยู่เอาเอามาแล้วเนาะอ่ะพี่อ๋อเอาไปให้เป็นครบเบญจภาคี
พี่อ๋อไม่เอาแบบไม่เอาเอาพี่อ๋อไม่เอาแล้วเหรอ
อันนี้จะมีนางพญาแล้วก็นาคปกเอาขึ้นอีกเป็นครบห้า
ได้ของดี ถ้าใครอยากได้คลิปก็อยากได้นะพี่อ๋อ
ฮะ
ห้องน้ำเนี่ย
แก้ไข้พาราค่ะถ้าแก้ไข้ ใครที่ยังไม่ได้กำไรเอากำไรไปแทน
นะพยา
ฮะอันนี้จะเป็นกำไร
โอ้โหพี่อ๋อนะพี่ก็อยากได้
ราหูนะครับ กำไรราหูนั่นหมายถึงว่าพระอาจารย์สวดในวันสุริยคราสแล้วกำไรนี้
เดี๋ยวกำไรราหูให้หนูหน่อย
มาจาก
ครบแล้ว
ภูเขาไฟนะมามาจากหินภูเขาไฟ
เดี๋ยวได้ถ่าย ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยโอ้โหเดี๋ยวที่ไม่ต่อเนื่องไหนๆก็ช่วยกันตั้งหาบาทสิบบาท
ซึ่งผ่านความร้อนมาแล้ว นะผ่านความเลวร้ายมาแล้วจนเขาแข็งแล้วนะเมื่อเราสวดในวันราหู
นะบาทสิบบาทก็นะครับอืม
ก็จะเหมือนกับจะเป็นมิตรกับราหูเรื่องร้ายๆนะก็จะได้
แท้ครับ แท้แน่นอนครับ
ได้คลี่คลายนะคะ
ดูตาเปล่าก็รู้แล้วครับว่าแท้
นะ
อย่าวิ่งนะ นั่นไง นั่นไง ไปละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นั่นไง นั่น ก็ยังงั้นน่ะดิ เออตอนนี้ก็
ฮะ
ทีมยูยูทูบเบอร์ก็ได้พากันทุกคนเลยนะครับ
เอ้า มันจะคบกันได้คบกันหรือยังนี่ ไม่ไม่หมายถึงเมื่อกี้พระได้หรือยัง
เฮ้ยของแป้นพี่นี่
ใครใครได้พระแล้ว
คุณให้พี่เลย
ใครได้พระแล้วจะไม่ได้ให้อันนี้
นั่น อ๋อของคอไปแล้วเห็นแล้วด้วยอดเลย
เพราะว่ามัน มันไม่พอกัน
เดี๋ยวมาให้ที่หลังได้อาจารย์
เดี๋ยวมันหมด
จับใครด้วย
เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด
ไปเดี๋ยว
พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับเอ่อมีคนถามบอกว่าพระพุทธชัยแก้ว
รับมือจานนะรับมือจาน
สามารถสร้าง ได้
พระอาจารย์หนูวันเกิด
ของของเฮเดเขามี
เอาเอามหาลาภไปหน่อย แต่ว่า
ลาบแน่นอนครับ ได้ลาบแน่นอนครับ
นางรำนี่ต้องมหาลาภอ๋อเอาเป็นพระแทน
อืม
เอาไหน ระหว่าง
ป้าดามีขอเปลี่ยนได้ด้วย
ระหว่าง
อันนั้นให้ให้ทหาร ให้ทหารเลยครับสามอย่างไปเลยครับ
ไปฝากเมีย
ให้ทหารไปเลยครับสามอย่างไปเลยครับ
อะไรฝาก
น้ำไปไหน
แก้วนะครับ
อะไรไม่ได้นี่ของเมีย
ขาตั้งจะดูอยากได้มากเลย
อ่า
อยากได้มาก
หมดแล้วใครไม่พอเดี๋ยวไปให้ที่กอกอก
อ่ะผ้าเหลือขอให้ที่บ้าน
เย็นนี้ครับ เปิดเปิดประตูรถรับปั๊บใช่ไหมครับ
กำไรไม่ได้
พี่อ๋อเอา
กำไร
ยังไม่ได้
มาฝากด้วย
ได้ไหม ยังไม่ได้กำไร
อันนี้เป็นพระนาคปก
เออ
มวลสารจากร้อยสามสิบหกถ้ำ
ก็ได้
ปกปักรักษา
น้องนกยูงคนสวยก็ได้นะครับ
ต้องเอาอาจารย์มาดูพระอาจารย์
เดี๋ยวกลับพระอาจารย์ลาก่อน
อันนี้ของใคร
ได้แล้ว
ของโจ้
กลับลาพระอาจารย์ก่อน
ไปแล้ว
มีพระนะคะ มีพระ
มีพระทั้งมีทั้งพระทั้งสร้อยนะ
ก็ ก็จะตามหลังไม่ใช่เหรอ
นะคะ คลิปนี้ก็ได้หมดแล้วนะคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา
อันนี้หาย
แชลแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ